ตื่นตี 4 Oh my god ฉันจะนอนหลับไหม ปกติตี 4คือเวลาเข้านอนของฉันนู่นนี่นี่นั่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องราวของการวิปัสสนาในซีรีส์ที่ชื่อว่าวิปัสสนาไดอารี่ค่ะ ในซีรีส์นี้นะคะหนูดีก็จะมาเล่าประสบการณ์ตรงของหนูดีในการเริ่มต้นฝึกวิปัสสนาค่ะกันในเรื่องของการนอนหลับไหมช่วงไปวิปัสสนาก่อน นอนหลับไหมช่วงวิปัสสนาตอบก่อนเลยนะคะ นอนหลับค่ะ แน่นอน <laughs> เพราะว่าอย่างศูนย์วิปัสสนาที่หนูดีไปนะคะ ตามแนวทางของท่านอาจารย์โกเอนก้าเนี่ยเราก็จะฝึกกันในลักษณะที่เป็นการเชื่อกันว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยก็จะฝึกแบบนี้คือก็ไม่ได้มีรูปเคารพอะไรไม่ต้องเลยกราบไหว้อะไรมากมายจริงๆไม่มีการกราบไหว้รูปเคารพเลยให้หลายชาติหลายศาสนาไปได้ ฝึกแบบนั่งสมาธิถ้าไปที่ศูนย์ของหนูดีเนี่ยเราจะไม่มีการเดินจงกรมเราจะเน้นการนั่งสมาธินะคะเราจะนั่งสมาธิดูจิตของเราดูกายของเราดูการทำงานของกายและจิตที่ตอบโต้ซึ่งกันและกันเราจะทำแบบนี้ครั้งละ1ชั่วโมงวันละ10ครั้งแล้วก็ใน3วันแรกเราจะฝึกเป็นอานาปานสติคือสังเกตลมหายใจของเรานะคะการตกกระทบของลมหายใจนะกระทบยังไงอะไรยังไงโดยไม่บังคับมัน พอเข้าวันที่4อ่ะเราจะรับวิปัสสนากรรมฐานนั่นคือเราจะ graduate ขึ้นมาฝึกวิปัสสนาซึ่งคือการตามดูเวทนาปฏิกิริยาบนร่างกายหรือว่า body sensations บนกายของเราและการปฏิสัมพันธ์ระหว่างจิตและกาย คำถามคือ ตื่นได้ไหมตื่นทันไหมขอบอกเลยว่าในเวลานอนเราจะได้เข้านอนประมาณ 3 ทุ่มไม่เกิน 3 ทุ่มครึ่งที่เขาจะปิดไฟ สำหรับเพื่อนๆที่นอนดึกมาก่อนเนี่ยหรือว่าใครที่เป็นคนที่ทำงานหนักเดินทางมาเจ็ตแลกหรืออะไรเนี่ยใน3วันแรกอาจจะต้องใช้เวลาการปรับตัวอยู่บ้างแต่เชื่อนะคะหลังจากผ่านไป3คืนคุณจะสามารถตื่นได้อย่างสะดวกง่ายดายในเวลาตี 4และจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน นะคะ สำหรับจากประสบการณ์ที่ดีสอบถามมานะเวลาที่เราฝึกวิปัสสนาเนี่ยจิตของเราอ่ะมันเหนื่อยมากนะเพราะมันจะต้องถูกบังคับให้ฝืนความเคยชินจากที่เราเคยตอบโต้อย่างมืดบอดรักเกลียดชอบชังทุกอย่างตอบโต้ตอบโต้ตอบโต้เราต้อง restrain ตัวเองคือต้องแบบมัดตัวเองมัดจิตเราไม่ให้มันตอบโต้มากเกินไปเนี่ยโอ้โหจิตมันเหนื่อยมากๆทุกคนถึงเวลานอนนะหลับแบบหลับลึกมากแล้วก็อันนึงที่เพื่อนๆผู้วิปัสสนาหลายๆคนพูดได้คล้ายกันมากคือความฝันชัดมากอย่างที่ศูนย์วิปัสสนาตามแนวทางท่านอาจารย์เกรนก้าเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถลงชื่อได้ตอนเช้าเนี่ยไปลงชื่อไว้เลยค่ะลงชื่อขอไปคุยปรึกษากับอาจารย์ตอนเที่ยง ว่าลงชื่อไว้พอเที่ยงเราไปนั่งรอเราก็ปรึกษาอาจารย์เมื่อคืนนะมันเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้หนูทำแบบนี้ถูกไหมแล้วหนูควรจะทำยังไงผมควรจะทำยังไงถ้าไม่ทันที่จะลงชื่อตอนเที่ยงตอน 3 ทุ่มนะคะก่อนที่ทุกคนจะกลับไปที่ห้องทุกคืนยกเว้นคืนที่10คืนสุดท้ายเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปเจออาจารย์ได้เลยโดยไม่ต้องลงชื่อแต่แค่ไปนั่งรอคิวถ้ามีคิวอยู่แล้วก็สอบถามอาจารย์ก่อนจะเข้านอนคืนนั้นว่าถ้าคืนนี้เราฝันอะไรแปลกๆเราตื่นมาแล้วเนี่ยเราดีใจเราโกรธเรากลัวเราเสียใจเราควรรับมือยังไงถ้านอนไม่หลับทั้งคืนเลยเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงวันรุ่งขึ้นต้องนั่งวิปัสสนา ครั้งละ1ชั่วโมงตั้ง10รอบจะไหวได้ยังไง ตอบนะคะ อันนี้เนี่ยจากประสบการณ์ที่ดีได้ฝึกมา แล้วดีเอามาใช้ในชีวิตคำแนะนำตอนที่อยู่ในศูนย์วิปัสสนาคือถ้านอนไม่หลับ เราไม่ต้องไปพัวพันกับวงจรอุบาทถึงกันโอ้ไม่หลับแล้ว1ชั่วโมงก็ไม่หลับเครียดกังวลนอนไม่หลับเครียดกังวลนอนไม่หลับเครียดกังวลยิ่งไม่หลับ ไม่ต้องไปยุ่งกับวงจรนั้นเลย เราทำวิปัสสนา เรานอนราบลงเราทำวิปัสสนา เรารู้ กายจิตของเราวางอุเบกขาปล่อยวางกับเวทนาต่างๆที่เกิดขึ้นบนร่างกาย เดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้าไปฝึกในศูนย์นะคะ จะได้รับคำสอนเรื่องการ ปล่อยวาง การวางอุเบกขา การรู้จักการสังเกตเวทนาใดๆ ไปเรียนในห้องนะ อันนี้ดีไม่ได้มาสอนนะ แค่บอกว่าจะต้องทำยังไงเวลาที่นอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเราไม่ต้องไปกังวลเลยค่ะ คิดไปเลยว่าต่อให้เราไม่สามารถที่จะหลับลงได้เนี่ย แต่การที่เรานอนราบร่างกายเราได้พัก การที่เราสังเกตเวทนาเห็นอะไรตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็วางอุเบกขา เราไม่เครียดเราไม่กังวล เราถึงไม่หลับเป็นชั่วโมงชั่วโมงไม่หลับจนเช้าเนี่ย เราก็ไม่เครียดเราก็ไม่กังวล ของที่หนูดีพกไปเกี่ยวข้องกับการนอนเนาะ มีอยู่อยากจะเอามาโชว์วันนี้4ชิ้นค่ะ อันแรกเลย ตัวนี้นะคะดีพกไปทุกครั้งเลยคืออะไรรู้ไหม คือที่ปิดตาเวลานอน คิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีอยู่แล้วเนาะก็ปิดไปนะคะ เพราะการปิดตาให้มืดเนี่ย มันจะทำให้เราหลับลึกและหลับได้ดีกว่า อันนี้วิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้วเนาะโดยเฉพาะหมอนตัวนี้อันนี้เป็นลูกรักหนูดีเลยนะคะ เรียกว่าน้องหมอนหลอด น้องเนี่ยจะทำจากหลอดพลาสติกนะคะ ที่ตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ อันนี้ไม่ผิดกฎนะคะ สามารถเอาหมอนส่วนตัวไปได้นะคะ ก็คือหนูดีใช้ในเวลาที่หนูดีทำวิปัสสนาในห้องส่วนตัวสิ่งที่3ที่ดีเอาไปนะคะ เรื่องการนอนคือดีเอาผ้าห่มไปด้วย อันนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎศูนย์นะ ทางศูนย์จะมีผ้าห่มให้นะคะ ถ้าหนาวเนี่ยทางศูนย์นะคะ เขาจะอนุญาตให้เราไปเบิกผ้าห่มเพิ่มได้ แต่ว่าที่เอาไปเพิ่มเพราะหนูดีไม่อยากไปเบิกหมอนเขาเพิ่มหนูดีเกรงใจ แล้วเขาอนุญาตให้พกไปได้ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ